เคยสงสัยไหมครับว่าสองศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งก็คือศาสนาฮินดู แล้วก็พุทธศาสนาเนี่ยถือกำเนิดขึ้นบนแผ่นดินเดียวกัน มีคำสอนหลายอย่างที่ดูคล้ายกันมากอย่างน่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน ปรัชญาที่เป็นแก่นกลางกลับต่างกันสุดขั้วเลย แบบว่าเหมือนเป็นพี่น้องที่โตมาในบ้านเดียวกัน แต่เลือกเดินคนละเส้นทางเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า รากของทั้งสองศาสนานี้มาจากไหน แล้วแยกทางกันตรงจุดไหนที่สำคัญที่สุด
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ เหมือนเป็นเรื่องราวของครอบครัวเดียวกันจริง ๆ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวนี้กัน ตั้งแต่ความเชื่อร่วมกันในเรื่องวัฏจักรชีวิต หรือที่เรียกว่าสังสารวัฏแล้วก็กฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นเหมือนมรดกตกทอดของครอบครัวเลย ไปจนถึงจุดแตกหักทางความคิดที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือคำถามที่ว่า ตัวเราคืออะไรกันแน่ และสุดท้ายเราจะไปดูกันว่า เมื่อพี่น้องคู่นี้เดินทางออกจากบ้านไปไกลถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขากลับมาผสมผสานกันในวิถีชีวิตของผู้คนอย่างน่าสนใจได้ยังไง
ฟังดูน่าติดตามมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่มรดกชิ้นแรกที่ใช้ร่วมกันก่อนเลยดีกว่า แนวคิดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด หรือสังสารวัฏเนี่ย มันเหมือนวงล้อแฮมสเตอร์ของจักรวาลเลยใช่ไหมครับ เกิดแก่เจ็บตายแล้วก็วนกลับมาเกิดใหม่อีก ไม่รู้จบ
ใช่เลยค่ะ มันคือวงล้อที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจคือ แนวคิดนี้ไม่ได้เก่าแก่ขนาดที่มีมาตั้งแต่คัมภีร์พระเวทยุคแรกสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ คือมันมาปรากฏชัดเจนมากๆในยุคหลังพระเวท โดยเฉพาะในคัมภีร์ที่ชื่อว่าอุปนิษัท ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งคำถามเชิงปรัชญาครั้งใหญ่ในอินเดีย แล้วแนวคิดนี้ก็กลายเป็นกระแสหลักที่ศาสนาพุทธรับมาพัฒนาต่อยอดด้วย
แล้วอะไรคือเชื้อเพลิงที่ทำให้วงล้อนี้มันหมุนไปไม่หยุดล่ะครับ ทั้งสองศาสนาเห็นตรงกันไหมว่ามันคือกรรม แต่กรรมในที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแบบผิวเผินใช่ไหมครับ มันน่าจะลึกซึ้งกว่านั้น
ลึกซึ้งกว่านั้นมากค่ะ ทั้งสองศาสนามองว่ากรรมไม่ใช่ผู้พิพากษาบนสวรรค์ที่คอยให้รางวัลหรือลงโทษ แต่เป็นกฎธรรมชาติ เหมือนกฎแรงโน้มถ่วงเลย ทุกการกระทำความคิดคำพูด มันส่งแรงกระเพื่อมออกไปเสมอ และแรงนั้นจะสะท้อนกลับมาเป็นผลอย่างแน่นอน ที่สำคัญคือกฎนี้มันเป็นสากลแล้วก็เป็นกลาง ดังนั้นสิ่งที่ขับเคลื่อนสังสารวัฏก็คือ แรงเหวี่ยงจากกรรมที่เราทำไว้นี่แหละค่ะ
อ๋อ พอเข้าใจแล้วครับ เหมือนเราขว้างก้อนหินลงน้ำ แรงกระเพื่อมมันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ได้มีใคร
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีใครมาเสกให้มันเกิด
พอเป็นแบบนี้เป้าหมายสูงสุดของทั้งสองศาสนาก็เลยเป็นการหาทางลงจากวงล้อแฮมสเตอร์อันนี้ให้ได้สินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป้าหมายเดียวกันเดะคือการหลุดพ้นจากวงจรนี้ให้ได้ แต่แค่เรียกชื่อต่างกันเฉยๆ ทั้งฝั่งฮินดูจะเรียกว่าโมกชะ โมกชะ คือการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ส่วนทางพุทธศาสนาจะเรียกว่านิพพาน นิรพาน ซึ่งแปลตรงตัวได้ว่าการดับเย็น คือการดับไฟแห่งกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง
เอาละครับ จุดนี้แหละที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุด ถ้าเป้าหมายคือการหลุดพ้นเหมือนกัน แต่คำถามสำคัญคือ อะไรหรือใครกันแน่ ที่ติดอยู่บนวงล้อนี้ แล้วต้องการจะหลุดพ้นออกมาคำตอบของคำถามนี้คือจุดที่สองพี่น้องแยกทางกันเดินอย่างชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ นี่คือทางแยกที่สำคัญที่สุดเลย มาดูฝั่งพี่ใหญ่อย่างศาสนาฮินดูก่อนนะคะ ฮินดูเสนอแนวคิดที่เรียกว่าอัตมัน ลองจินตนาการว่ามันคือตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นแก่นแท้ เป็นจิตวิญญาณที่ไม่เคยเกิด ไม่เคยตาย และไม่เคยเปลี่ยนแปลง อัตมันนี้เป็นเหมือนหยดน้ำหยดหนึ่ง
แล้วหยดน้ำนี้มาจากไหนครับ
มาจากมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าพรหมันค่ะ พรหมันคือจิตวิญญาณสากล คือความจริงสูงสุดที่ครอบคลุมทุกสรรพสิ่งในจักรวาล เป้าหมายของโมกษะในศาสนาฮินดูก็คือ การที่อัตมันหรือหยดน้ำของเราได้ตระหนักรู้ว่าตัวเองไม่เคยแยกจากมหาสมุทรเลย และในที่สุดก็ได้กลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพรหมันอีกครั้ง
โอ้โห
มันคือการกลับบ้านที่แท้จริงค่ะ
เป็นภาพที่ทรงพลังมาก เหมือนการเดินทางเพื่อกลับไปค้นพบตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเรา แต่ในขณะที่ฮินดูเชื่อว่า มีตัวตนที่แท้จริงและอมตะอยู่ ศาสนาพุทธกลับบอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ที่คุณคิดว่ามีน่ะมันไม่มีอยู่จริง
พลิกกลับ 180 องศาเลยค่ะ พุทธศาสนาเสนอหลักการที่เรียกว่า อนัตตา ซึ่งปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงว่ามีตัวตนที่แท้จริงและคงที่ถาวรอยู่ สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเราเป็นแค่การประชุมสายชั่วคราวของส่วนประกอบ 5 อย่าง ที่เรียกว่าขันธ์5คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เหมือนรถยนต์ที่ประกอบขึ้นจากล้อ ตัวถัง เครื่องยนต์ พอแยกชิ้นส่วนออกมา ก็ไม่มีอะไรที่เรียกว่าความเป็นรถอยู่จริง ๆ ขันธ์ห้าก็เหมือนกัน มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ฟังแล้วก็งงเลยครับ ถ้าไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่มีวิญญาณ แล้วอะไรล่ะที่เวียนว่ายตายเกิด ใครเป็นคนรับผลกรรมจากชาติที่แล้ว
นี่คือจุดที่คนสับสนกันเยอะมากค่ะ คำอุปมาที่คลาสสิกที่สุดคือการต่อเทียน ลองนึกภาพเรามีเทียนเล่มหนึ่งที่กำลังจะดับ แล้วเราก็เอาเทียนเล่มใหม่ไปต่อไฟมา เปลวไฟบนเทียนเล่มใหม่ มันไม่ใช่เปลวไฟดวงเดิมเป๊ะๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมาเองโดยไม่มีสาเหตุ มันเกิดจากการส่งต่อพลังงานความร้อนจากเทียนเล่มเก่า ในทางพุทธศาสนาก็เหมือนกันค่ะ สิ่งที่ส่งต่อไปยังชาติภพใหม่ ไม่ใช่วิญญาณหรืออาตมัน แต่เป็นกระแสของพลังงานกรรมที่ยังไม่จบสิ้น มันไปจุดประกายให้เกิดขันธ์ห้าชุดใหม่ขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจขึ้นเยอะเลย มันไม่ใช่การย้ายวิญญาณจากร่างเก่าเข้าร่างใหม่ แต่เป็นเหมือนระลอกคลื่นของเหตุและผลที่ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ พอมีมุมมองเรื่องตัวตนที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ แผนที่การเดินทางสู่การหลุดพ้นก็ต้องต่างกันลิบลับไปด้วยแน่
แน่นอนค่ะ เพราะถ้าเป้าหมายของคุณคือการนำหยดน้ำกลับสู่มหาสมุทร วิธีการก็แบบหนึ่ง แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือการดับเปลวเทียนให้สนิท วิธีการก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง ในฝั่งฮินดูมีความยืดหยุ่นสูง มีหลายเส้นทางให้เลือกเดินตามจริตของแต่ละคน ที่เรียกว่าโยคะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงการเล่นโยคะยืดเส้นยืดสายอย่างเดียวนะคะ
มีเส้นทางไหนที่น่าสนใจบ้างครับ ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อย
ลองดูเส้นทางที่เข้าถึงง่ายที่สุดอย่างภักติโยคะ นี่คือเส้นทางของหัวใจเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ปรัชญาซับซ้อน แต่ใช้ความรักและความศรัทธาอย่างหมดหัวใจต่อเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เช่น พระกฤษณะหรือพระศิวะ แนวคิดคือการอุทิศตนทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียวกับเทพเจ้า จนไม่มีตัวเราเหลืออยู่ ความรักที่บริสุทธิ์นั้นจะชำระล้างกรรมและนำไปสู่โมกษะได้เอง เป็นเส้นทางที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน
แล้วเรื่องหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันล่ะครับ ผมเคยได้ยินว่าในฮินดูจะผูกกับเรื่องหน้าที่และระบบวรรณะอย่างมาก
ใช่ค่ะ หลักจริยธรรมของฮินดูมักจะเชื่อมโยงกับคำว่าธรรมะ ในความหมายของหน้าที่ที่ถูกต้องตามสถานะของตน ซึ่งมันผูกกับระบบวรรณะทั้ง 4 คือพราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ แล้วก็ศูทร ความเชื่อคือการทำหน้าที่ของวรรณะตัวเองให้ดีที่สุด ถือเป็นการสร้างกรรมดี และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่โมกษะ
ฟังดูเหมือนว่าคุณค่าทางศีลธรรมขึ้นอยู่กับสถานะทางสังคมของคุณ แต่ในฝั่งพุทธศาสนาจะต่างออกไปเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน เส้นทางก็มีเพียงหนึ่งเดียว
ถูกต้องค่ะ ในพุทธศาสนาไม่มีทางด่วนหรือทางพิเศษสำหรับใคร เส้นทางมีเพียงหนึ่งเดียวที่ชัดเจนคือ อริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติ 8 ประการที่ครอบคลุมทั้งปัญญา ศีล แล้วก็สมาธิ และเกณฑ์การตัดสินว่าอะไรดีอะไรชั่ว ไม่ได้อยู่ที่หน้าที่ทางสังคม แต่อยู่ที่เจตนาของการกระทำเป็นหลัก การกระทำเดียวกันถ้าเจตนาต่างกัน ผลของกรรมก็ต่างกัน หลักการนี้จึงเป็นสากลสำหรับมนุษย์ทุกคน ไม่ได้จำกัดด้วยวรรณะหรือชนชั้น
พอฟังมาถึงตรงนี้ ยิ่งเห็นความแตกต่างทางปรัชญาที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะครับ แต่ที่น่าแปลกคือ พอศาสนาทั้งสองเดินทางมาถึงบ้านเราในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำแพงทางปรัชญาพวกนี้ดูเหมือนจะละลายหายไป กลายเป็นว่าทั้งสองศาสนาอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนในวัฒนธรรมของเรา
มันคือปรากฏการณ์ที่นักวิชาการเรียกว่า การผสานความเชื่อ syncretism ค่ะ เหมือนการทำอาหารฟิวชั่นเลย คือเอาวัตถุดิบที่ดีที่สุดของแต่ละวัฒนธรรมความเชื่อมาปรุงรวมกัน จนเกิดเป็นเมนูใหม่ที่ถูกปากคนท้องถิ่น บนหิ้งพระที่บ้านของคนไทยหลายคน เราอาจจะเห็นพระพุทธรูป ตั้งอยู่คู่กับองค์พระพิฆเนศหรือท้าวเวสสุวรรณซึ่งล้วนมีรากมาจากเทพเจ้าฮินดูทั้งสิ้น
ถ้ามองในเชิงสถาปัตยกรรมหรือโบราณสถาน มีที่ไหนที่เห็นภาพการฟิวชั่นนี้ชัดๆ บ้างครับ
ชัดเจนที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็คือบูโรพุทโธที่อินโดนีเซียค่ะ ที่นั่นเป็นมหาสถูปของพุทธศาสนานิกายมหายานที่ยิ่งใหญ่มาก แต่สไตล์งานแกะสลักภาพนูนต่ำบางส่วน กลับได้รับอิทธิพลจากศิลปะฮินดูอย่างชัดเจน หรือถ้าใกล้เข้ามาอีกนิด ในอาณาจักรขอมโบราณ ก็มีแนวคิดเรื่องเทวราชา ที่เป็นการผสมผสานความเชื่อเรื่องกษัตริย์เป็นอวตารของเทพเจ้าฮินดู เข้ากับสถานะของพระโพธิสัตว์ในพุทธมหายาน เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กษัตริย์
จริงด้วยครับ ผมเคยไปนครวัดนครธมก็จะเห็นภาพสลักของเทพฮินดูอยู่ปะปนกับสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาเต็มไปหมด แล้วในวัฒนธรรมไทยปัจจุบันล่ะครับ นอกจากบนหิ้งพระแล้วมีอะไรอีกบ้าง
มีอยู่ทุกที่เลยค่ะ พิธีกรรมที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างพิธีไหว้ครูเนี่ย คือตัวอย่างชั้นยอดของการผสานความเชื่อ 3 ชั้นเลยนะ คือมีความเชื่อดั้งเดิมเรื่องผีและวิญญาณเป็นพื้นฐาน มีพิธีพราหมณ์แบบฮินดูเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วทั้งหมดก็อยู่ภายใต้กรอบของพุทธศาสนาอีกทีหนึ่ง หรือแม้แต่ในเครื่องรางของขลังอย่างพระเครื่อง บางรุ่นก็มีรูปเทพฮินดูอยู่ด้านหลังพระพุทธรูปด้วยซ้ำ
มีตัวอย่างในที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันจนเราอาจไม่ทันสังเกตอีกไหมครับ
มีค่ะ และเป็นตัวอย่างที่ดิฉันชอบมากคือ ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยศิลปากร ทุกคนรู้ว่าเป็นรูปพระพิฆเนศซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปวิทยาการของฮินดู แต่ลองหยุดคิดดูสิคะว่า นี่คือสัญลักษณ์ของสถาบันการศึกษาชั้นนำในประเทศ ที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า คนไทยไม่ได้มองว่านี่คือความขัดแย้งทางศาสนา แต่เราเลือกที่จะหยิบยืมฟังก์ชันที่ดีที่สุดของแต่ละความเชื่อมาใช้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับว่า เราไม่ได้มองที่ป้ายยี่ห้อของศาสนา แต่มองที่ประโยชน์ใช้สอยทางจิตวิญญาณ พอพูดแบบนี้แล้วผมเห็นภาพเลยว่าทำไมความเชื่อมันถึงผสมผสานกันได้ขนาดนี้
ใช่เลยค่ะ มันบอกเราว่าสำหรับคนทั่วไปในประวัติศาสตร์ เส้นแบ่งทางปรัชญาที่คมกริบ อาจไม่ได้สำคัญเท่ากับการมีที่พึ่งทางใจในชีวิตประจำวัน พวกเขาต้องการเทพเจ้าเพื่อการเก็บเกี่ยว เพื่อการปกป้องคุ้มครอง เพื่อแรงบันดาลใจทางศิลปะ และพวกเขาก็ไม่ได้ลังเลที่จะหยิบยืมจากเพื่อนบ้านที่มีของดีเหมือนกัน มันท้าทายความคิดที่ว่าศาสนาเป็นกล่องความเชื่อที่แข็งทื่อแล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้
วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากเลยนะครับ จากรากฐานเดียวกันในอินเดีย สู่การแยกทางกันเดินด้วยปรัชญาเรื่องตัวตนที่ต่างกันสุดขั้ว คืออัตมันของฮินดู กับอนัตตาของพุทธ ซึ่งนำไปสู่เส้นทางสู่การหลุดพ้นที่แตกต่างกัน และสุดท้ายทั้งสองก็กลับมาพบกันอีกครั้ง และผสมผสานกันอย่างงดงามในวัฒนธรรมของเรา
ค่ะ และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อเล่น ๆ ว่า ในเมื่อเป้าหมายสูงสุดของทั้งสองศาสนาคือการพ้นทุกข์เหมือนกัน และคำสอนเชิงปฏิบัติที่ทั้งสองศาสนาเน้นย้ำเหมือนกัน เช่น ความเมตตา การไม่เบียดเบียน มันก็เป็นสิ่งเดียวกัน บางทีสำหรับชีวิตคนเราจริง ๆ แล้วการลงมือปฏิบัติตามคำสอนดีๆ เหล่านี้ อาจจะสำคัญกว่าการถกเถียงกันในประเด็นปรัชญาที่ซับซ้อนว่า ตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นมีอยู่จริงหรือไม่ ก็เป็นได้นะคะ